สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการเรือเก็บขยะไมโครบิตมีสมาชิกดังนี้กับผมนายอุทิศสุจำนงชั้นปวช 3/11 เลขที่ 34
กับผมนายวัชระเจริญกิจพิมลปวช 3/12 เลขที่ 24 ครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์เรือเก็บขยะไมโครบิตนะครับ 1. บอร์ดไมโครบิตเอาไว้บังคับเรือ 2. ท่อ PVC เป็นโครงสร้างของเรือ 3. ตะข่ายเอาไว้ใส่ขยะ 4. ถ่าน 1.5 โวลต์จำนวน 4 ก้อน ไว้จ่ายไฟให้บอร์ดไมโครบิต 5. บอร์ดไมโครบิต เอาไว้ส่งสัญญาณให้มอเตอร์ทำงาน 6. มอเตอร์ DC 3 โวลต์จำนวน 2 ตัว 7. แผ่นอะคริลิก เอาไว้รองมอเตอร์ไม่ให้มอเตอร์โดนน้ำ 8. แกนใบพัดเรือจำนวน 2 แกน 9. ใบพัดเรือจำนวน 2 ใบ ต่อไปจะทำการทดลองเรือเก็บขยะไมโครบิตนะครับ ลำดับที่ 1 เราได้เปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องทิ้งไว้แล้วลำดับที่ 2 เราก็มาเปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับ เพื่อทำการทดลองเก็บเรือเก็บขยะไมโครบิตนะครับ เปิดแล้วนะครับ
เมื่อเราทำการเปิดรีโมทเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการบังคับเรือ ปุ่มถ้าเรากดซ้ายมือ มันจะบังคับไปทางซ้าย กดปุ่มทางขวา มันจะบังคับไปทางขวา เมื่อเรากดพร้อมกันแล้ว มันจะเดินหน้า ต่อไปเราจะทำการบังคับเรือเพื่อเก็บขยะครับ เมื่อเราเก็บขยะแล้ว ขยะจะมาอยู่ในตะแกรงที่เราใส่ไว้ครับ
วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเรือเก็บขยะไมโครบิตเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ